Jimmy and Jina Play and Pack.
ไปห้องสมุดที่แสนเงียบกันเถอะ
ไปห้องสมุดที่แสนเงียบกันเถอะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะไปห้องสมุดกันครับ
ใช่เลย ห้องสมุดต้องเงียบ แล้วก็มีหนังสือเยอะมาก
ก่อนจะออกเดินทาง อย่าลืมช่วยเราจัดกระเป๋านะครับ
ห้องสมุดคือที่สำหรับอ่านหนังสือ เด็กๆคิดว่าของชิ้นไหนควรเอาไปดีนะ
เก่งมากเลย หนังสือนิทานนั่นแหละ ถ้าอยากฟังเสียงแบบเงียบๆคนเดียว เราควรเอาอะไรไปดีนะ
ใช่เลย หูฟังค่ะ ต่อไป เวลาอ่านหนังสือ ถ้าอยากจดอะไรไว้ เด็กๆจะใช้ของชิ้นไหนในการจดกันนะ
ดินสอสียังไงล่ะ ไว้เขียนแล้วก็วาดได้ด้วย
พร้อมไปห้องสมุดแล้วค่ะ เด็กๆช่วยได้เก่งมากเลย
เรามีหนังสือไว้อ่าน หูฟังไว้ฟังเงียบๆ แล้วก็ดินสอไว้จด
ขอบคุณที่ช่วยจัดกระเป๋านะคะเด็กๆ ดูสิ ของที่เราเลือกใช้ได้จริงเลย
ทุกอย่างเงียบและเรียบร้อยมากเลยครับ ตอนหน้าจะไปไหน อย่าลืมกลับมาเจอกันอีกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย